สวัสดีค่ะทุกคนอยู่กับบักมี่นะคะ วันนี้บักมี่จะพาทุกคนมาทำ ขนมจีนซั่วน้ำปูร้ากันแบบสดๆเลยค่ะทุกคนกุ้งสุกแล้วก็ผักลวกของเรานะคะ วันนี้ก็ได้อะไรนะ เขาเรียกอะไรเนี่ย ผักกาดขาวนะคะ ผักบุ้งนาค่ะ ทุกคนผักบุ้งนาลวกแล้วก็เม็ดกระถินนิดหน่อย ไข่ต้มกุ้งสุกนะคะ ขาดไม่ได้น้ำปูร้าค่ะ ทุกคนด้านหลังก็จะมีควันเบาๆนะคะบักมี่เผาไว้ไล่แมลงวันไล่แมงค่ะ ทุกคนค่ะมาค่ะ ทุกคนมาทำกันเลยดีกว่าง่ายๆน้ำปูร้านะคะ ใส่ลงไปเลยจ้านี่ ว้าว ใส่เยอะก็ไม่เค็มนะคะ ทุกคนใครชอบเจ้มจนก็ใส่เยอะๆเด้อใส่ผงนัวลงไปเบาๆนะคะ เบาๆนิดเดียวนะคะ พริกป่นค่ะทุกคนใส่หลายเผ็ดหลายเด้อใครชอบเผ็ดก็ใส่ลงไปเยอะๆจ้า ใครที่ชอบแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะน้ำน้อยๆก็ไม่ต้องใส่น้ำต้มสุกนะคะแต่บักมี่ชอบแบบความ สดน้ำเบาๆนัวๆกรุบๆนะคะทุกคน คนเลยจ้าเห็นไหม โอ้โห ดูค่ะ น่ากินมาก ทำกินบ่อยแล้วนะคะทุกคนก็คือแบบชอบแบบไม่ต้องเสียเวลาไปต้มน้ำปูร้าน้ำปลาร้าน้ำต้มอะไรพวกเนี้ยบักมี่ก็จะกินแบบนี้นะคะ เพราะว่าน้ำปูร้าเขาไม่คาวนะคะ เดี๋ยวไม่ใส่กุ้งลงไปเลย อากาศร้อนมากค่ะทุกคนค่ะ โอ้เจ้มจน นี่น้ำยังน้อยนะคะทุกคนบักมี่ชอบน้ำเยอะกว่านี้อีก แต่ไม่เป็นไร นี่ บักมี่จะ ใส่น้ำปูร้าอีกนะคะทุกคนเพราะว่า อยากได้น้ำเนาะใส่น้ำต้มสุกลงไปอีกนะคะนี่ เลิศ มาทีเนี้ย โอ้ ดูค่ะทุกคนโอ้โหน้ำมาเห็นไหม บักมี่ถึงได้บอกว่าชอบแบบ ที่มันมีน้ำแบบนี้นะ นี่ กินได้แล้วค่ะ มาค่ะทุกคนค่ะมาลุยกันเลยนี่ นัวกรุบ อีกไม่กี่วันบักมี่ก็จะต้องเดินทางแล้วนะคะทุกคนนี่ขาดไม่ได้บักมี่ก็จะเอาไปด้วย หลายๆขวดหน่อยน้ำปูร้า ผักบุ้งนาลวกนะคะทุกคนดู ต้วยเข้าไป ใครเคยทำเมนูนี้แล้ว คอมเมนต์ไว้เลยนะคะทุกคน คอมเมนต์เลยค่ะว่าอร่อยไหม อร่อยจริงไหม ขออนุญาตนะคะ กุ้งสดๆตัวใหญ่ๆเลยนะคะ ไม่เอามาลวกเลย ขออนุญาตกินมือนะคะทุกคน แต่ว่านี่ก็จะมีน้ำไว้อยู่ข้างๆอย่างนี้ตลอดนะคะ บางทีเห็นจับของกินแล้วแบบมาจับผมจับอะไรอย่างนี้ คือกินแล้วก็ล้าง บางทีก็ตัดภาพออกไปนะคะทุกคน มา ใช้ตะเกียบก็ได้ ใช้ที่หนีบก็ได้ค่ะ แต่มันจะแบบไม่คักเท่ามือนะคะทุกคน ขออนุญาตใช้มือดีกว่าค่ะ ต้องลองเด้อ ใครยังไม่เคยลองนะคะ แมงวันมาแล้ว สมัยก่อนจะกินข้าวปุ้นซาว ก็ต้องแบบต้มน้ำปลาร้า ต้มน้ำกะปิเนาะ กว่าจะได้กิน ทุกวันนี้นี่เลยค่ะ ขวดเดียวจบ ง่ายๆ ต้องลองดูนะคะ อร่อย นัวกรุบ อร่อยนะคะ ไข่ไก่นะคะทุกคน กินของเผ็ดๆบางทีกินไข่มันก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ
อร่อยเผ็ดแซ่บมากๆเลยค่ะทุกคนค่ะง่ายด้วยใครที่อยากลองทำก็ลองทำกินดูนะคะสำหรับคลิปนี้บักมี่ขอตัวลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวจะไปปลูกตะไคร้ก่อนไปปลูกนะไม่ได้ไปปัก ปักไม่ได้เดี๋ยวฟ้าผ่า สวัสดีค่ะ